ลืมเอามีดมาจึงเอาเสียมนี่แหละครับ
ไอ
อันนี้อันที่
อันนี้อันที่ว่าไม่ค่อยอันที่หวาน
สุดท้ายที่ออกคล้ายๆเกือบเขียวเกือบเขียวเหมือนสุพรรณบุรี
อ๋อที่ว่าสุดท้ายเมื่อกี้ อ๋อครับ
เลือกเอาเลยลำไหนมันมีตามีอะไร
อ๋อมีแต่แก่ๆแบบนี้ใช่ไหม อ๋อลำไหนก็ได้ครับ ลำไหนก็ได้
ให้นายช่างดูว่ามันอันไหนตาน่าจะ เกิดดี
อ๋อ ทั้งแถบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับพันธุ์เดียวกันนี่อันนี้พันธุ์เดียว
ที่ว่าหวานแต่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
สีไอออกเขียวหน่อย
อ๋อสีออกเขียว
อันนี้สีเข้มนี่อันนี้สีเข้มนี่
อ๋อที่ว่าอร่อยอร่อย
ไอ ที่สีค้ำๆสีช็อกโกแลตเนี่ย
อ๋อที่สีช็อกโกแลตอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้
อืม
ลำ มันจะไม่ แข็งเท่าไหร่พวกนี้แข็ง
อ๋อครับ
นี่ยังไม่แข็งมันน้ำเยอะมันใกล้น้ำ อันนี้อันไหนก็ได้ผมเลือกไม่เป็นนะในช่างลำไหนก็ได้ก็ตัดเลยเนาะ
ครับ
นี่คือพันนี้พันนั้นเอาไหม
เอาครับพันนี้แหละที่ต้องการ
อ๋ออันเข้มๆช็อกโกแลตอ่ะ
<laughs> ใช่ช็อกโกแลตแหละต้องที่ต้องการเลย
อ๋อดูอันไหนมันเป็นตา
อันผมจะไปคั้นทำคลิปด้วยฮะ
อ๋อ
เอาไปถ่ายทำคลิปด้วยเฮ้ยมันรสชาติอย่างนี้อร่อยแบบนี้ เนี่ยครับ
เอาลำนี้เนาะ
ตามนี้ผม คือมามีดมาอีก <laughs> เลย ครับ
ดึงขึ้นเลย
หักไปก็ได้ครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวไปคั้นทำคลิป ส่วนนี้เอาไปปลูกได้ครับ นี่กำลังอ่อนเลย เดี๋ยวผมดึงฝั่งนี้ มาส่งเครื่องคั้นนะแล้วก็ขอพันอ้อยนะกลับบ้านด้วยนะครับก็คือ เป็นพันอ้อยที่ถ่ายจาก2คลิปที่แล้วนะที่ว่า สีน้ำเหมือนสีน้ำช็อกโกแลตแหละรสชาติดีมากเลย เรื่องที่รสชาติดีมาก ครับ ครับ เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ เอา2,000นี่ก็พอแล้วมั้งครับเดี๋ยวมันจะ
มันจะเยอะ
เยอะเกิน <laughs> อยู่สวนก็เยอะเกินขอบคุณครับ
นั่นคือ
ครับ เดี๋ยวผมตัดครึ่งก็ได้ใส่รถบนไปบนรถ นี่ครับสวนอ้อยนะครับ อ้อยไม่มีชื่อสายพันธุ์นะครับอ้อยไม่มีชื่อสายพันธุ์แต่ว่า น้าได้มาจาก
ศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่น
ศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่นนะครับ นี่ครับวิวสวยมากเลย
ตอนผมให้เขา
ครับ
พรวนดินให้ใหม่ๆโอ้ยสวย
อืม
ใบนี้ก็ไม่มีพรวนดินใส่ปุ๋ยใหม่ อันนี้ผมก็ว่าสีมันก็ออกเขียวอยู่นะ
รสชาติเป็นไงครับ ก็ยังไม่ได้ลอง
น่าจะใช้ได้อยู่เดี๋ยวไม่หอมแต่ว่าสีมันเขียวออกเหมือนสุพรรณบุรี
อืม
ลำก็ไม่ใหญ่
ครับ
พอดีไม่ผ่าก็ได้ขนาดนี้เนาะ
ไม่ผ่าก็ได้ครับ
บาก
แต่ดูเหมือนเปลือกไม่แข็งอ๋อเปลือกไม่แข็งนี่
ไออันนี้มันจะ
ได้อยู่นะ
ไม่คันคาย
จะออก ไม่คันคาย
เนี่ยมันลอกง่ายเนี่ย เดี๋ยวดู ลอกง่ายๆ ตัวนี้จะลอกง่าย
ใบไม่มีขนเลยเนาะ
ครับตัวนี้จะลอกง่าย
ครับใบไม่มีขนเลย
ผมแต่ว่า ผมยังมันอันตัวนี้ปลูกที่หลังเพื่อนผมเลยยังไม่ตัดสักที
อ๋อ
อันนั้นมันปลูกก่อนก็เลย
ชิมได้ชิมน้ำยังว่ารสชาติ
ได้ชิมแล้วมันจะออกเขียวเหมือนกันกับ
ออกเขียวรสชาติไอ้กลิ่น
สุพรรณบุรีแหละ ตอนนั้นผมเอาเครื่องมาผมคั้นทุกอันเลย <laughs> มันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อันนี้ก็จะดีอยู่ระดับหนึ่ง
แต่ แต่มีอันไหนที่สู้ตัวนั้นได้ไหมครับ อันนั้นสีช็อกโกแลตเนี่ย
ช็อกโกแลต
อ้อยที่ว่าเหนือน้ำมันสี
อันนั้นหวานอันนี้แหละช็อกโกแลตกับอันนี้มันก็ใกล้ๆเคียงกันนะผมว่าพอมันเปลี่ยนสี
ครับอ๋อ อืม
เป็นเข้ม พอ คั้นไปสักหน่อยมันเราไปแช่ไว้พอข้ามคืนสีมันก็เริ่มเข้มขึ้น
ครับ ครับ
นี่แหละไอ้ที่ อีกอันนึงนี่
แกมีอ้อยหลายพันธุ์นะก็ได้มาจากไอ้ศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่นนะฮะ
มัน ไม่เอาแล้วแต่จะเอาไม่เอา
อ้อยเยอะมากเลย
อัน นี้ก็เปื่อยยุ่ยเหมือนในช่างว่าเนี่ยพอเราคั้นออกมามันครั้งเดียวมันจะเป็นผงเลย
อันนี้ อันนี้คล้ายๆไอ้นี่ครับไอ้คล้ายๆสิงคโปร์โบราณเลย ใช่ไหมฮะ
มาจากครับคล้ายสิงคโปร์โบราณ
เอามาจากไหนนะฮะ
ที่เดียวกันหมด
อ๋อเหรอ
ครับนี่ มันจะมีอยู่ 2-3 กอ
อ๋อ คล้ายๆสิงคโปร์โบราณเลยแต่ว่า น่าจะนิ่มอ่ะดูทรงแล้ว น่าจะนิ่มเลย
นิ่ม ขันทีเดียวนี่เป็นผุยผงเลย แต่ว่าเสียตรงนี้เสียมันตรงเอวมันกิ่วเวลาเราปอกมัน
ใช่ใช่ใช่มันจะปอกยากหน่อย
ปอกยากเนี่ยเอวมันเป็นอย่างเงี้ย เอวขอด
เหมือนสีสำโรงเลยแต่ก็เหมือนสีสำโรงเหมือนทั้งสิงคโปร์โบราณเหมือนทั้งสีสำโรง
ผมได้มาครั้งแรกมันมี2 อันกับอันนี้อันเหลืองนี่กับอันนี้
รสชาติดีไหมครับอันนี้
รสชาติโอเค
โอเค
คล้ายๆสุพรรณบุรี
คล้ายๆสมบูรณ์ดี
สีเดียวกันด้วย แต่ว่าถ้าจะให้สู้สุพรรณบุรีไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวนี้มันยากตรงที่เวลาเราปอก
อ๋อ
มันเอวมันกิ่ว
เดี๋ยวผมขอไปชิมไป test สัก
ได้
ลำหนึ่งลำเนี่ยฮะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาส่วนปลายก็ได้ปอกเอาส่วนปลายก็ได้ทำพันธุ์
ตัดเลย
โอเค
เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึงโชว์
อะไรนะ
เดี๋ยวโชว์อีกพันหนึ่ง
โชย1,000
เดี๋ยวอีกอันนึง ตัดขึ้นเถอะ ตัดขึ้น
ครับ น้ำกระเด็นออกแล้วน้ำเยอะมาก เป็นพันธุ์ที่น้ำเยอะพอสมควรนะผมว่า
เหลืออีกพันหนึ่งพันนี้ ผม
คล้ายสีสำโรงหรืออาจจะเป็นสีสำโรงก็ได้
ขยาย โอ้ แต่พวกนี้หัวสวนน้ำอีกแล้ว พูดอะไรโชคๆด้วย
น้ำหยดนะฮะ
มัน อันนั้นมันหลุดด้วยหัวจุกหลุดด้วย
เนี่ยมีอ้อยเยอะมากเลยนะครับน้ำมีอ้อยเยอะมากเลย
นี่พันนี้ที่ผมได้มาพร้อม
แต่ไม่มีชื่อพันธุ์นะครับเยอะมาก
อันนี้จะกับอันนี้สูสีกันกับที่เราตัดเมื่อกี้นี่
จากซื้อ โอ้แต่นี้ป้องยาวนะครับเนาะ
แต่ครับมันอยู่ที่ ช่วงเราให้น้ำให้
เอาไม่ใช่พันธุ์เดียวกันกับที่ตัดเมื่อกี้เหรอ
อันนี้อันเดียวกัน
อ๋อเดียวกันอ๋อเดียวกัน
แต่อันนี้ผมคล้ายๆว่ามันคล้ายๆสิงคโปร์ สีเขียวสวยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ตอนยังไม่แก่มันจะเป็นอย่างนี้
มีร่องเหนือตามไหม
พอเริ่มแก่มันจะออก
อืม
ได้มาเหมือนกันอันนี้ผมว่าอยู่อันดับหนึ่งในสวนอยู่
อร่อยเหรอรสชาติน่ะเหรอ
คือผมว่ามันใกล้เคียงกับสุพรรณบุรีมันสีเขียว
อ๋อ
อันนั้นมันสีช็อกโกแลตใช่ไหมล่ะแต่มันหวานจัดเขาก็ว่าอยู่ว่ามันหวานจัด
ครับใช่ ครับ อืม
แต่อันนี้มันจะคล้ายๆกับสุพรรณบุรี ผมมีอันนี้ผมก็เลยจะชงอันนี้
ครับ
ขายคือผมก็ ตัดเป็นข้อชำไว้ขาย
อ๋อขยายพันธุ์ต่อไป
ครับ พันผมก็ได้ขายอยู่5-6 ถุง500-600แล้วนะ
ครับ
500-600
เผื่อมีคนดูคลิปผมเขาอยากจะได้พันธุ์อ้อย ตอนนี้มีทั้งหมด5,000ใช่ไหมครับ
ก็
ประมาณ5สายพันธุ์
ครับ ประมาณ1 2 3 4ตัว5นี่คือผมไม่รู้ตัวผมยังไม่รู้ชื่อมัน
เผื่อมีคนเขาสนใจอยากได้พันธุ์อ้อย
ให้เขาดูเขาจะเอาสีไหน
เบอร์ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยครับ
ครับ
เบอร์
ก็เบอร์ 087 946
087 946
8811
8811นะครับ
ครับ
พ่อยิง
หมวดประยง
ประยงนะครับ
ครับหมวดยงขอนแก่น
หมวดยงขอนแก่นนะครับก็คือมีอ้อยหลากหลายพันธุ์นะฮะ เป็นพันธุ์จาก <laughs> เป็นพันธุ์
เกษตรพืชไร่ศูนย์วิจัยเกษตรพืชไร่ขอนแก่น
ศูนย์วิจัยเกษตรพืชไร่ขอนแก่นนะได้พันธุ์มาจากที่นั่นนะครับ รสชาติอ้อยก็ต้องลองครับต้องลองผมได้ลองพันธุ์หนึ่งแล้วรสสีน้ำอ้อยเหมือนช็อกโกแลต แต่ว่ารสชาติดีมากครับสู้สุพรรณได้เลยอันนี้ส่วนตัวนะที่ผมกินเมื่อกี้นะ แต่สีน้ำอ้อยเป็นสีคล้ำแต่รสชาติดีมากตัวหนึ่งได้ขอพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อนมากนะครับตอนนี้ ส่งเครื่องคั้นเรียบร้อย
นี่ ทางเดิมเอาลำอ้อยเรา
ครับ นี่ครับสวนบรรยากาศสวนนะครับ สวยมากเลยครับน้ำแบบเนี้ยผมว่ามีตลอดปีแน่เลย
น้ำคลองชลประทานเราไง
มันขังทั้งปีเลยครับอย่างนี้
ครับมันก็ไหลเข้ามาทั้งปี
มีทั้งปีเลยโหดูดิ ดีมาก น้ำดี ดูไปก็คล้ายสีสำโรง หรือจะเป็นสีสำโรงพันธุ์นี้ แต่สีสำโรงที่สวนผมป้องจะไม่ยาวอันนี้ป้องยาวมากเลย
นี่อันที่ผมสงสัยว่าสีสำโรงแต่ว่ามันเป็นน้ำค้ำนี่แหละ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่สีสำโรงสีสำโรงที่สวนผมก็มี โอ้ย ดูกันเอาเองแล้วครับ <laughs> ผมก็ไม่ มันจะไม่มีชื่อพันธุ์ไม่มีรหัสออกมานะครับเป็นพันธุ์จาก ศูนย์วิจัยพืชไร่นะครับ ก็ตา นาแกก็ได้มาปลูกได้พันธุ์มาปลูกนะครับ ดูบรรยากาศครับดูสิครับ รีบกลับเขานะต้องไปคั้นอ้อยต่อเอาเครื่องคั้นมาส่งปั๊บออเดอร์เข้าครับ130 ขวดก็ต้องรีบคั้นครับ นี่ครับนาก็เลย ให้พันอ้อยผมกลับบ้านด้วยครับ โอ้ผมจะจำได้ไหมเนาะตัวไหนเป็นตัวไหนแบบที่นี้
อ๋อมันคนละสี
คั้นน้ำมาคนละสี ตัวนี้เนาะช็อกโกแลตแล้วนะเนาะ
นี่ช็อกโกแลตอยู่กับผมเอง
อ๋อนี่อันนี้สีช็อกโกแลต
ใช่ไหม นี่ครับ
อัน
เอาสองต้นใช่ไหมตอนช็อกโกแลต
ใช่ไหมครับ
ใช่ที่ว่าใช่ที่ว่าลำอ่อนจะไอพอปลูกอันนึงมันแก่
อันนี้นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับ อัน <laughs> เดี๋ยวแยกกันเดี๋ยวปนกันจำไม่ได้ อันนี้แหละอันนี้ที่ว่า น้ำอ้อยสีช็อกโกแลตแล้วที่ผมกินแล้ว
ช็อกโกแลต
ติดใจรสชาตินะครับ สีน้ำไม่สวยครับแต่เป็นสีช็อกโกแลตเป็นเอกลักษณ์มากแต่รสชาติน้ำอร่อยมาก อันนี้ดูไปคล้ายๆอ้อยสีสำโรง คล้ายๆอ้อยสีสำโรง แต่ก็ดูอีกทีก็คล้ายกับสิงคโปร์โบราณเหมือนกันเหมือนกึ่งๆเนาะ เหมือนกึ่งๆระหว่างสิงคโปร์โบราณกับไอ้สีสำโรงนะครับ แต่สีสำโรงตาจะยาวกว่านี้เยอะเลย พันธุ์จากศูนย์วิจัยนะครับ ก็เอาไปเก็บพันธุ์ไว้ก่อนครับ ถ้ารสชาติดีก็คั้นกินได้เลย
เอาจบถ้าจบแล้วมา เอารับตังค์นะ
ครับผมได้ครับได้ อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะอันนี้จะน้ำออกสีเหลืองเขียว จะหวานโดนะอันนี้ชิมแล้วหวานโด อันนี้อร่อยแต่อันนี้ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะทำคลิป โอเค ครับบรรยากาศสวนคลิปนี้12 นาทีแล้ว เดี๋ยวนะต้องกลับไปทำงานครับไปคั้นน้ำอ้อยต่อ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ชมบรรยากาศสวนนี้ก็แล้วครับนี่ครับ อำเภอเมืองนะครับตำบลศิลานะครับ
ตำบลศิลาอำเภอเมือง
ตำบลศิลาอำเภอเมืองนะครับ ใครสนใจพันธุ์อ้อยหรืออยากจะมาชมสวนก็ โทรหา หมวดประโยงนะครับ เบอร์โทร08นะ
087
087
946
946
8811
8811นะครับ คลิปนี้มันจบครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ